ก็เรียกมาแล้วสวัสดีครับ
ด่วนนะครับใครต้องการกำไลนะครับหรือว่าจะเป็นหัวนาโม มาข้างเวทีได้เลยนะครับข้างเวทีได้เลย มีเวลาสั้นๆนะครับสองสามนาทีเท่านั้นเองครับมีเวลาไม่มากครับใครที่สนใจนะครับมา เช้ามาทอนกันได้นะครับจากมือมโนราไข่เหลี่ยม ศรชัยครับมาเลยนะครับช่วงนี้ให้ชมมโนราฝ้ายทองละอองดาวครับ เดี๋ยวรำสักสองสามนาทีหลังจากนี้สนุกสนานกับเสียงเพลงไปไหนไปไหน ฮะ ห้องน้ำขาตายเลยข้างใต้เลย หลังจากนี้สองสามนาทีเดี๋ยวจะได้ชมดนตรีกันนะครับสนุกสนานกับเสียงเพลงเสียงดนตรีน้องๆแดนเซอร์ นะครับใครจะไปห้องน้ำมาไม่ทันก็ไม่ต้องเล่นะครับเดี๋ยวดนตรีนะครับช่วงดนตรี เอาเดี๋ยวด่วนครับด่วนเลยนะครับใครสนใจกำไลโนราหรือว่านาโมครับมาเลยครับ ขอบคุณแม่ๆมาจากเนื้อคลองนะครับมาเป็นครอบครัวเลย อ๋อมีลูกแล้วแล้ว อ๋อล้าน อ่าฮะ วันนี้ขอบคุณทีมงาน พี ซี เอฟ โฟร์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์โดยเฮปิชาเจออนนะครับพร้อมด้วย เอส พี เค นะครับเครื่องเสียงระบบบนเวทีสุดยอดครับโดยครูเอน้องคิมครับและทีมงาน ครูเอนะ อ๋อฐานที่ชมนะครับตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะครับเข้าไปชมได้ทางจอทางช่องดูฟรี channel นะครับเออบางคนบางฐานนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณช่องดูฟรี channel นะครับวันนี้ถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้ชมทางบ้านกันนะครับ เฮ้เฮ้ไอ้ยาไอ้ยา แลรำตัวนวลนวลนวล ไอ้ยา เทผิวมันสีข้าวนะ อันนี้ไม่ได้ข้าวธรรมชาตินะครับ พอดีเหลือจางครับเป็นโรคเหลือจางเลยผิวข้าว อ่ะฮะเฮ้เฮ้ดูฟรี channel สามารถชมย้อนหลังได้ไหมน้องคิม ชมย้อนหลังได้ไหมย้อนหลังได้นะครับดูฟรี channel นะเข้าไปเลยย้อนหลังก็ได้นะครับ ชะ เฮ้เฮ้ ไอ้ยะเฮ้ยยะเฮ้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  ขอแสดงความดีใจนะครับกลับมาจากห้องน้ำโดยสวัสดิภาพครับ เฮ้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  ทำเป็นหอบ
โอ แล้วออาแล้วว่านาโอเอ แล้วอรักว่านาโองา แล้วองามเอ้ยงามเอ้ย
เอานักดนตรีก็เล่นดนตรีแล้วเลยมาเร็ว
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณเสียงปรบมือนะพี่บัตนะ
อ๋อเล่นได้กันนะ
ได้เลยไม่ได้ออกมาสวย
อ๋อ นึกว่าคน
ก็ไหว้ไปยังพ่อแม่พี่น้องเจ้ากระบี่นะพี่บัตนะ
ครับ
แล้วก็ลอยไปถึงเจ้าภาพเคยแล้วนะเฮีย
เฮียปีชา
เฮียปรีชา
ครับ พีซี Expo
ครับ พี ซี Expo
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์อ๋อ
เจออน
เจออนนะครับ
ครับ
ที่ได้ติดต่อปีไข่เลี่ยมมา
ครับ อืม
หอบ
หอบนะ ไม่เอาแรงแรงมากนะ
เอากลอนซี่เลยเหรอ
เออว่าก่อนที่เลย
อ๋อได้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 
เออเดี๋ยวพี่น้องก็ท้าเลยดนตรีแล้ว
เดี๋ยวได้ได้ได้ดนตรีแล้วว่างเพื่อไม่ตันตกนะ
นู่น หนองสร้างนู่นท้าเต้นอยู่หน้าเวทีเดียว
อ๋อไทยเสื่องอีเต้นอยู่
ฮะ
ไทยเกไทยเต้นอยู่
เออท้าเต้นอยู่
<laughs>
ท้าเต้นอยู่นะครับน้องถ้าถ้าถ้าว่างงั้นน้องอ่าถ้าไม่มีงานทำมาสมัครแดนเซอร์ได้นะเออแต่ถ้าอ่าแดนเซอร์น่าจะเต็มแล้วแต่ถ้าเป็นเมียมือทับได้ ว่างอยู่เมียมือทับ อ่ะก่อนซี่นะคิด เอาละ มง
แล้วไม่ต้องว่ากลอนนั่งให้แม่ฟังกลอนสิ
ไม่ว่ากลอนนั่งให้แม่ฟังกลอนส
แล้วไหวยิ่งไหวชายนางนายหน้าเวที
ี ว่ายิ่งชายที่นางกลายหน้าเวที
ไหวยิ่งชายที่นั่งหน้าเวที
ยิ่งชายแม่ที่นั่งกันหน้าเวที
แล้วไหวน้องไหวพี่เจ้ากระบี่รอคอย
กระเทยก็มีชาวกระบี่รอคอย
ว่าไหวน้องไหวพี่เจ้ากระบี่รอคอย
อ๋อ ไหว้พี่ชาวกระบี่ก็รอคอย
ว่าคนจะมากไม่มาคืนนี้แม่นะลูกจะพาคืนในรอย
มากไม่มากและจะพากให้มันรอย
แล้วแม่เข้าหนังท่าคอยมันจะรอยสักปานใด
นางท่าคอยมันจะร้อยปานใด
แล้วปีไข่เลี่ยมเมืองลุงมุงมาอาศัย
พอเมืองลุงก็มุ มา
แล้วฝากมิตรฝากไม่คืนตั้งใจเข้ามา
อาศัย ฝากมิตรใหม่และตั้งใจเข้ามา
แล้วไหวยิ่งไหวใจคืนนี้น้องนะแล้วลอดด้านซ้ายด้านขวา
ว่ายิ่งชายทางด้านซ้ายด้านขวา
แล้วไหวลุงไหวป่าที่เขาตั้งตาชม
ไหวลุงป่าเคยเข้าตั้งตาชม
ให้หวานปากมันลีลเมื่อได้กินนม
ว่ามันลินและเมื่อได้กินนม
มายืนฟ้าคารมมันสมเวลา
ฝากคารมให้มันสมเวลา
ว่าหนึ่งคืนหนึ่งคำประจำมาแล้วนะ
อ๋อแม่ และประจำแล้วนะ
เพราะลุงลุงป้าป้าเขาตั้งตาคอย
ว่าลุงป้าแล้วเขาตั้งตาโค
แล้วซ่องมือรำรับมาใช้ซับใจซอย
ว่ารำรับและชายครับชายซอย
แล้วแม่เขานั่งท่าคอยอย่าทายอยถอยกลับ
ว่าถ้าคอยอย่าทยอยถอยกลับ
บางผาล้านผาโลกคืนนี้แม่นะแล้วตบโพกเสียให้ลับ
พาล้านลูกและตบโบกเสียให้รับ
แล้วแม่เขายังยอมรับประทับในผลงาน
อรองรับแล้วประคับผลงาน
ว่าปีไข่เลี่ยมไรรอบเขาว่าสอบผ่าน
อ๋อแม่ แล้วเขาว่าสอบผ่าน
แล้วก็มาฝากผลงานก็คืนที่ได้พาละมา
ฝากผลงานคืนที่ได้ผ่านมา
แล้วชาวกระบี่ยังรักเสียนักแน่นะ
โอ้ยังรักและเสียนักแน่นะ
แล้วแม่เขายังรักเสียนักแน่นะ
ยังรักแม่เออว่าเสียนักแน่นะ
แล้วแม่เขายังเมตตาคืนเราเข้ามารำ
ยังเมตตาคืนที่เข้ามารำ
เพราะยิ่งชายชูชุบแม่เขาอุบหน้าผาทำ
ว่าชูชุบและช่วยอุปถัมภ์
หนึ่งคืนหนึ่งคำประจำรอคอย
หนึ่งคืนคำและประจำรอคอย
แล้วเวลายาวยืดไม่ได้รู้จืดตรอย
ยาวยืดแม่พอได้รู้จืดกรอย
นั่งเมตาคอยอย่าทายอยไปเลย
ถ้าคอยแม่อย่าทยอยไปเลย
กาเราเมื่อปักษาผีบัดนะแล้วเข้ามาอาศัย
ใจแล้วปากษาและเข้ามาอาศัย
ว่าเลิกแล้วลาไปไม่รู้ต่อได้ได้มา
ว่าลาไปและต่อได้ได้มา
แล้วฝากยิ่งฝากชายทางด้านซ้ายด้านขวา
ฝากยิ่งชายทางด้านซ้ายด้านขวา
เพราะแม่แม่ป้าป้ามายืนฝากคารม
ว่าแม่ป้ามายืนฝากคารม
แล้วให้ยิ่งชายปลอดทุกข์ก็มีแต่ความสุขสม
แม่เออแล้วแน่มีแต่ความสุขสม
แล้วก็มาฝากคารม มันพอสมควร
ฝากคารมให้มันพอสมควร
เราเหมือนหิ่งห้อยลอยลมแล้วเข้ามาชมสวน
ว่าลอยลมแล้วเข้ามาชมสวน
แล้วเหมือนหิ่งห้อยลอยลมเข้ามาชมสวน
ลอยลมแม่เออเข้ามาชมสวน
มาสุภาพฟ้ากรวนมาโซลทานา
แม่เออแม่เออเข้ามาโซลทานา
แล้วชาวกระบี่ห่วงรักแล้วเสียนักแน่นะ
โอ้ห่วงรักเสียนักแน่นนะ
แล้วแม่เขายังเมตตาวันเรามาเราไป
อย่างเมตตาวันที่เรามาไป
ไหวโอกาสหน้านะคะคอยมาไหม
โอกาสหน้าเราคอยมาไหม
เลิกแล้วล่ะเพยไม่รู้ต่อเดยได้มา
ลาไปแล้วเราไม่รู้ต่อใดได้มา
แล้วถ้าเจ้าป่าพ่วงรับทีมงานห่วงรับกาเราคอยกลับมา
แม่แม่ห่วงรับและคอยกลับมา
แล้วใครเลี่ยมพี่ยาคอยเข้ามารำ
เลี้ยมพี่ยาแล้วคอยเข้ามารำ
เพราะยิ่งชายชูชุบเขายังอุบหน้าผาธรรม
ถ้ายังชูชุบช่วยอุปถัมภ์
มายืนฟากน้ำคำให้พ่อสำราญ
ฝากน้ำคำแล้วให้พอสำราญ
แล้วสองมือสุภาพมายืนฟากคำหวาน
แม่เออแม่เออมายินฟ้าคำวาน
แล้วข้าวมากราบกรานคืนได้พาละมา
ออกราบกรานและคืนที่ได้ผ่านมา
ก็พอดีพอไรนะพอได้เสียแล้วนะ
พอดีพอได้และพอได้แล้วนะ
แม่แม่ปาปาเข้าหนังตาโร
โอ้แม่ป้าแล้วก็นางตาโร
แล้วหนึ่งคืนหนึ่งคำนะมาตามคำขอ
หนึ่งคืนคำเรามาตามคำขอ
แม่เข้าท่าโรกายาทายอยไปเลย
นางตาโรไม่ทายอยไปเลย
วายโอกาสนะพี่บัดนะเราคอยมาลาวแล้วคอยมาเวกินข้าวทอกราวมา
มาแวะกินข้าวต่อคราวไหมคอยมาแวะกินข้าวแล้วต่อคราวไหม
แล้วเลิกแล้วแม่นาน่าต้องลาไป ใครเลี่ยมซ้อนใจคอยเข้ามา
ใครเลี้ยมซ่อนใจและคอยเข้ามาลูกใครเลี้ยมซ่อนใจและคอยเข้ามา
แล้วตาแม่ยังห่วงรักคอยกลับมาลาวเราคอยมาเวกินข้าวกันลาวนะ
มาแวะกินข้าวกันแล้วนะคอยมาแวะกินข้าวกันแล้วนะ
กันลาวนะแม่เอ๋ยนะกันลาวนะเราคอยมาเวกินข้าวกันลาวนะ
คอยมาแวะกินข้าวกันแล้วนะมาแวะกินข้าวกันแล้วนะ
แล้วซ่องมือหยอกฮัดนามัดบูชาฝากลุงฝากปาที่หน้าเวที
ฝากลุงฝากป่าหน้าเวทีเราฝากลุงฝากป่าหน้าเวท
แล้วหนังเทิดแม่นางถ้าฝังเทิดแม่เพราะนุ่มบ่าวเท้าแก่แม่ไม่ต้อยนี่
ี นุ่มบ่าวเท้าแก่และไม่ถอยนี้นุ่มบ่าวเท้าแก่และไม่ถอยนี้
ว่าให้สุขทั่วหน้านะประชาชีดังคำโนรีนายืนพันนา
ดังคำโนรียืนพานาอ๋อดังคำโนรีและยืนพานา
แล้วจากล่างดนตรีก็อยู่ที่ห้องในเพราะเคยเลี่ยมซ่อนใจตั้งใจมา
ใครเลี่ยมซ่อนใจตั้งใจมา ลูกใครเลี่ยมซ่อนใจตั้งใจมา
แล้วเลิกแล้วยิ่งใจนะคอยได้กลับมา
ยิ่งใจ
โดคอยได้กลับมาญาติวงศาก็ท่าฟังท่าฟัง
อ๋อว่ายิ่งใจแล้วว่าได้กลับมาญาติวงศาก็ท้าฟังท้าฟัง
แล้วซ่องมือสุภาพมายืนฟ้าคำร้อง
อ๋อว่าสุภาพ
มายืนฟ้าคำร้องฟ้าพี่น้องยืนร้องสั่งร้องสั่ง
สุภาพมาฟังคำร้อง ร้องเลยร้องสร้างร้องสร้าง
นุ่มบ่าวเท้าแก่ท่าแหล่ท่าฟัง
นุ่มบ่าวเท้าแก่
โดตาแหล่ท่าฟังนังแม่นางฟังก่อยเปยก่อยเปย
เท้าแก่ตาเลเท้าฟังหนังแม่นางแล้วคอยไปคอยไป
ก็พอดีพอไรพอได้แล้วแม่
เออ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 
พอได้แล้วแม่นุ่มบ่าวเท้าแก่แหล่ไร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 
เออพอได้พอได้แล้วแลนุ่มบ่าวเท้าแก่ได้เลยไรเลยไร
แล้วเห็นเวลาน่าเลือนลึกดึกไรไร แล้วตอนนี้ไปจะขอลา เพราะญาติวงศาเขารอคอย ว่าตอนนี้ไปจะขอลา เพราะญาติวงศาเขารอคอย ครับสำนักในช่วงของโบราณนะครับของผีไข่เหลี่ยมซ่อนชัยนะครับได้จบเพียงแค่นี้ฉากต่อไปพบกันในช่วงซ่อนชัยไทยลูกทุ่งครับสำหรับฉากนี้สวัสดีครับ